สาวๆ อย่างเราไม่ต้องกังวลปัญหาเรื่องสิวกันแล้วล่ะค่ะ วาวแนะนำขวดนี้เลย Clear Action Foaming Cleanser ไม่ใช่โฟมธรรมดาอย่างที่เคยใช้กันแน่นอนค่ะ เพราะอะไรไปชมการสาธิตกันเลย ตอนแรกเนื้อโฟมจะดูเป็นเนื้อครีมก่อน ทาทิ้งไว้สักครู่ จากเนื้อครีมจะค่อยๆฟูขึ้น เป็นเนื้อโฟมสีขาวแล้ว พอทิ้งไว้อีกสักแป๊บหนึ่งก็จะกลายเป็นสีใส เราก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดได้เลยแค่นี้เองค่ะ ขนาดแค่ cleanser อย่างเดียวยังสุดยอดขนาดนี้ และถ้าเพื่อนๆใช้ครบชุด ทั้งโทนเนอร์ปรับสภาพผิว ทั้ง day cream night cream รับรองเลยค่ะว่าผิวใสปิ๊งแน่นอน